ดังเห็นบ่
ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้เบลนำคลิปเก็บตกวันลอยกระทงมาฝากทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะ น้องอดินที่โรงเรียนก็มีการจัดกระทงเหมือนกันเนาะคุณครูให้เตรียมอุปกรณ์การทำกระทงไปโรงเรียนเพื่อที่จะไปทำร่วมกับเพื่อนๆนะคะ คุณครูก็แจ้งมาทางไลน์กลุ่มเนาะว่าให้เอาอันนู้นอันนี้อะไรก็ได้ที่เรามีอยู่ในบ้านใช่ไหมล่ะบ้านเราเนี่ยก็ต้นกล้วยเยอะใบตองเยอะก็เลยล้มต้นกล้วยเลยเมื่อเช้านี้ก็ตัดใบตองตัดอะไรให้ลูกนะทุกคน แล้วเบลก็อ่ากลัวว่าอดินอ่ะจะทำไม่ได้หรือว่ามันย่านแบบมันเฮ็ดบ่ได้ <laughs> เบลก็เลยแบบอ่าห่ออันนี้ให้ลูกตัดต้นกล้วยแล้วก็เอาใบตองมาห่อเป็นฐานให้เขาก่อนส่วนพวกดอกไม้หรือใบตองเนี้ยเดี๋ยวคุณครูก็คงจะช่วยเองประมาณนี้ทุกคนเด็กๆก็แย่งกันคุยกันนะว่าลอยกระทงนะเขาทำแบบนี้โรงเรียนเขาทำอย่างนี้ส่วนโรงเรียนของน้องอนาเป็นเด็กอนุบาลนะคุณครูเขาก็จะช่วยกันทำแล้วก็ให้เด็กๆลอยคนละอันละอันส่วนพี่อดินจะอยู่ปหนึ่งแล้วคุณครูเขาก็จะเน้นแบบช่วยเหลือตัวเองทำเองอะไรอย่างเงี้ยเป็นผลงานของตัวเองรอดูว่าตอนพี่ดินกลับบ้านอ่ะจะได้กระทงแบบไหนมาทุกคน <laughs> จะเป็นในสภาพไหนเบลก็นึกภาพไม่ออกเพราะเป็นปีแรกของเด็กๆทั้งสองที่จะได้ทำกระทงด้วยตัวเองแล้วก็ได้ลอยกระทงด้วยตัวเองจะลอยเป็นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนน่ะเบลก็เคยพาเด็กไปลอยเหมือนกันนะครั้งหนึ่งเนาะที่สถานทูตนั่นแหละก็เคยไปแต่ว่ากระทงอันนั้นอ่ะเบลทำเองเอาเขาเรียกอะไรนะโอเอซิสอ่ะทุกคนที่มันเป็นสีเขียวๆน่ะเอามาตัดแล้วก็เอาดอกไม้มาปักเออเบลก็ทำตามแบบตามจินตนาการตัวเองนะพอได้ไปลอยกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ก็ไปลอยกระทงนะแต่เด็กๆอ่ะตอนนั้นอ่ะอันนาก็ยังเล็กอยู่มั้งยังไม่ได้แบบว่ารู้เรื่องอะไรเลยพี่อดินก็เข้าใจว่าเป็นลอยกระทงแต่ก็นึกภาพไม่ออกว่าอ่ายังไงมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาตอนเนี้ยพอเขาไปโรงเรียนเขาได้รู้ว่าเออวันนี้วันลอยกระทงนะอ่าต่อไปจะเป็นวันอะไรนะแม่อะไรเงี้ยเขาก็จะถามเราไปเรื่อยนะทุกคนว่าปีใหม่นะกระทงจะเมื่อไหร่อีกอ่าทำไมไม่ถึงวันลอยกระทงอีกเมื่อไหร่จะสงกรานต์เมื่อไหร่จะปีใหม่ถามเบลอยู่นั่นแหละทุกคน <laughs> เช้าวันนี้ก็วุ่นวายสุดๆเลยทุกคนเบลยังไม่ได้รดน้ำผักเลยนี่แหละบางทีอ่ะเราก็ได้รดน้ำผักช้านะทุกคนเบลเองก็ทำนู่นทำนี่เยอะมากรีดผ้าอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เตรียมไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนหรอกกว่าเราจะได้นอนก็แบบสุดเหมือนกันนะทุกคนตอนเช้ามาก็เตรียมอลวนอลเวงเลยเตรียมให้พี่อดินก่อนเพราะว่าพี่อดินจะรถรับส่งเขาก็จะมารับตั้งแต่เจ็ดโมงเกือบยี่สิบนาทีเนาะหลายๆคนถามว่ารถใครจอดอยู่ตรงนี้เบลก็ขอตอบเลยนะคะ <laughs> นั่นไงเจ้าของรถก็คือพี่เขยนั่นแหละรถที่บ้านน่ะ อ่าป้าเบลแกอ่าปลูกผักไว้เยอะมากเพราะว่าผักบุ้งผักอะไรเงี้ยปลูกไว้ให้พี่เตยใส่ส้มตำเนาะทุกคนแล้วมันจะมีรถอีกคันนึงเป็นรถหกล้อที่ว่าเอาไปขนดินอะไรอย่างงี้จอดอยู่หลังบ้านแล้วหน้าบ้านมันก็ยังเข้าไม่ได้ประตูมันพังก็เลยเอามาจอดไว้ที่บ้านเบลนะคะทุกคนเบลเตรียมอุปกรณ์ให้พี่อดินเรียบร้อยแล้วเบลก็ส่งพี่อดินขึ้นรถรับส่งนะคะเบลก็ว้าไปรดน้ำผักเฉพาะแปลงผักอยู่หน้าบ้านเนาะส่วนหลังบ้านเดี๋ยวเบลไปส่งน้องอนากลับมาเดี๋ยวเบลค่อยจะมารดนะเบลก็ไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ไปส่งอนนาที่โรงเรียนไปถึงโรงเรียนน้องอนนาน้องอนนาก็ได้ลอยกระทงพอดีทุกคนเพราะศูนย์เด็กอ่ะเขาจะจัดกันแต่เช้าเพราะว่าตอนบ่ายจะไม่ได้แล้วเด็กๆจะเละตุ้มเป๊ะมากทุกคน <laughs> ก็จะเน้นจัดเฉพาะตอนเช้าเนาะไปถึงเด็กๆเขาก็ลอยกระทงกันอย่างสนุกสนานน้องอนาก็อยู่กับคุณครูแล้วก็ลอยกระทงเบลก็กลับมาที่บ้านเนาะกลับมาที่บ้านเบลก็ไปเติมคาเฟอีนในร่างกายที่บ้านพี่เตยสักหน่อยแล้วก็กลับมาที่บ้านตัวเองทุกคนมาถึงเราก็มาจัดต้นกล้วยก่อนเลยนี่ก็คือต้นที่สองที่เบลตัดแล้วนะต้นแรกเบลตัดอ่ะมันต้นเล็กอ่ามันบอใหญ่ปานใดนะเบลก็บ่อยากได้เนาะเบลอยากได้แบบใหญ่ๆอันนี้เบลจะตัดไปแบ่งพี่เตยด้วยนะคะเพราะว่าพี่เตยจะทำกระทงขายด้วยเบลตัดไปประมาณห้าอันนี่แหละเดี๋ยวอ่าทำงานเสร็จเรียบร้อยก่อนค่อยจะมาตัดให้อีกรอบเย็นอีกประมาณห้าอันเนาะก็เลยเลือกเอาต้นใหญ่ๆหน่อยนั้นเฮ็ดอันใหญ่ๆมันสวยนะทุกคนกระทงนะพี่เตยแกเป็นคนที่แบบอ่ามีฝีมือในการทำกระทงพับใบตองร้อยมาลัยแกะสลักอะไรอย่างเงี้ยพี่เตยทำเป็นนะทุกคนสมัยก่อนน่ะโรงเรียนที่เบลเรียนน่ะก็เป็นโรงเรียนเดียวกันในหมู่บ้านกับพี่เตยใช่ไหมเออสมัยก่อนคุณครูเขาจะสอนพวกอ่าการงานอาชีพน่ะที่มันเป็นร้อยมาลัยอะไรเงี้ยที่เบลเคยเล่าให้ฟังแต่ถามว่าเบลทำไม่ได้ไหมทำไม่ได้เพราะว่าเป็นคนมือหนักมากถ้าอีหยังกับแบบว่าเละตุ่มเปะไม่ไม่สวยตัวหนังสือก็ไม่สวยส่วนพี่เตยเนี่ยเขาจะมีจินตนาการในการทำกับข้าวงานบ้านงานเรือนถ้าเป็นสมัยอยุธยาเย่ข่อยก็สิอยู่ในอยู่ในห้องเครื่อง <laughs> เป็นนางในในห้องเครื่องทำอาหารลอยมาหลวกมาไล่เป็นผู้หญิงที่แบบว่ามีแบบว่าเพียบพร้อมพร้อมที่จะออกเรือนประมาณนี้ส่วนเรานั้นพร้อมที่จะไปไถนา <laughs> เพราะว่าเรานั้นสวยถึกและบึกบึนร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงยิ่งกว่านักรบที่อยู่ด่านหน้าของอยุธยาบอกเลย <laughs> เริ่มจะเข้าไปในอยุธยาแล้วเพราะว่าเมื่อคืนดูหนังอ่าเขารบกันนะ <laughs> ประมาณนี้มันดูแบบโอ้ยมันมันมากเลยนะทุกคนเวลาที่ได้ดูอะไรที่มันแบบว่าหนังแอคชั่นบู๊อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแบบเขาไปออกรบเนี่ยมันมีจินตนาการว่าเราเหมือนเราได้ไปร่วมรบกับเขาอันนี้ได้แบบว่าชึ่นช่างชึ่นช่างเงี้ยเออมันดีอ่ะทุกคนมันดูแบบฉันกับที่นึงแหละชกต่อยอะไรประมาณนี้ <laughs> เริ่มบ้าแล้ว วันนี้ก็เป็นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดเนาะทุกคนก็เป็นวันพระด้วยอืออู้เป็นวันพระหมาหอนหอนจะไม่รู้มันหอนอะไรนะทุกคนมันหอนกันแบบ นานมากเบลโอ้ยไม่ทำอะไรแล้วว่าจะแบบว่าอ่านั่งอยู่ดึกๆสักหน่อยเนาะอันเทศงานของเฮาไปนะแต่ได้ยินเสียงหมาหอนข่อยก็เป็นว่างเว้งเบลก็เลยแบบโอ้ยไปอาบน้ำพาลูกนอนดีกว่าเมื่อคืนนี้ก็เลยหลับไปเลยตอนแรกว่าจะเตรียมอุปกรณ์ให้พี่อดินตั้งแต่ตอนกลางคืนนะก็เลยว่าเออตอนเช้าก็มาเฮ็ดก็ได้นะกะว่าตื่นแต่เช้าเอาพอตื่นขึ้นมาเอ้า ตีห้าสี่สิบแล่นหัวหมุนอยู่บัดที่นี่มันคักบ่ <laughs> แถวบ้านเบลอะวันที่สิบห้าค่ำหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นวันพระใหญ่ก็จะมีตลาดตลาดนัดนะทุกคนก็จะเป็นรวมเสื้อผ้าอุปกรณ์การเกษตรพวกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยจะมาขายเยอะเนาะแถวในตลาดนะเบลไปส่งน้องอนาแล้วเบลก็เลยวาร์ปไปทุกคนไปซื้อต้นไม้เนี่ยแหละก็เลยจะไปดูว่ามันมีต้นอะไรบ้างนะทุกคนแล้วก็ได้ผ้าปูที่นอนอันใหม่มาอันเก่าก็คือซักซักใส่ซักเปลี่ยนอยู่หันล่ะจนแบบว่าสีเหลืองตั้งแต่เราอยู่ห้องเช่าเลยทุกคนเยินเบิดแล้วค่ะเบลได้ต้นมะม่วงมาเป็นมะม่วงพันธุ์ฟ้าลั่นนะทุกคนแล้วก็ได้ดอกกุหลาบมาสามต้นร้อยทุกคนดอกกุหลาบนะอันที่เบลซื้อมาอันแรกอ่ะต้นละร้อยที่เบลบอกอ่ะเออมันก็มีหลายต้นใช่ไหมแต่ว่าอยู่ในกระถางเดียวกันทีเนี้ยเบลก็เลยไปเจออันสามต้นร้อยก็เลยซื้อมาเลยสีแดงสีส้มส้มสีออกโอรสแล้วก็สีชมพูมันเป็นแบบดอกกุหลาบที่มันห่อจีบเข้ากันนะทุกคนเป็นแบบซ้อนๆกันแบบหอมมากเลยนะไอตัวสีชมพูน่ะเบลดมกลิ่นแล้วมัน หอมแห้งเบลก็เลยจัดมาเลยค่ะอันสามต้นค่ะทุกคนค่ะกลับมาถึงบ้านเบลก็ยกนั่นยกนี่ลงเนาะทุกคนก็ทำงานแพ็คของไปส่งของก็ไปรับลูกมาตอนประมาณอ่าบ่ายสามโมงมาถึงบ้านก็รอรับพี่อดินที่บ้านพี่เตยประมาณสี่โมงเย็นอดินก็ลงรถรับส่งเนาะพอมาถึงบ้านวันนี้ไม่ได้นั่งอยู่ที่บ้านพี่เตยหรือไม่ได้กินข้าวแต่อย่างใดนะทุกคนเพราะไม่มีเวลาเพราะว่ากระทงของเบลนั้นเบลก็ยังไม่ทันได้เฮ็ดเลยค่ะทุกคนค่ะเบลก็ไปกุลีกุจอตัดต้นกล้วยให้พี่เตยอีกอ่าห้าห้าอันใช่ไหมแล้วก็มาตัดให้ของตัวเองอันหนึ่งเนาะส่วนสองอันที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้ก็คืออันอันสีดอกเขาเรียกอะไรดอกดาวเรืองสีเหลืองน่ะ เป็นของน้องอนาคุณครูทำให้แล้วก็ดอกสีเอ่อส้มน่ะดอกดาวเรืองสีส้มแล้วก็มีสีม่วงปนน่ะเป็นของพี่อดินทุกคนนั่นแหละที่ทำมาจากโรงเรียนนั่นแหละทุกคนค่ะนี่ก็รื้อใดออกมาเป็นแบบนี้แต่น้องอดินน่ะปักดอกไม้เองปักจะไม่สวยเท่าไหร่ได้หอดแบบว่าเป็นแบบอาหารปลามาด้วยอันนึงน่าจะเพื่อนเอาให้นะก็เลยปักเลย <laughs> เป็นแบบเออเป็นสไตล์ของเขานะเขาก็ทำแบบนี้เนาะส่วนเบลเบลก็จะทำเองเป็นกระทงที่ทำจากใบตองนะคะทุกคนค่ะเพราะว่าใบตองเขาหลายเนาะก็จะสิเอาอีหยังเฮ็ดนะเบลก็เลยว่าเออเอาใบตองกันแล้วกันเห็นว่าจังซี่สวยถึกและบึกบึนเนี่ยแล้วก็พับใบตองเป็นอยู่เด้ถึงเราจะไม่ปานี้เท่าไหร่แต่ว่าเราก็ทำได้ในแบบของเรา ตอนแรกเบลว่าจะเอาไอ้สามเหลี่ยมเนี่ยให้มันมาล้อมรอบกระทงไหมมันดูแบบจะสวยงามอะไรเงี้ยแต่พอแบบ ดูไปดูมามันก็บ่สวยปานใดนะทุกคนมันบ่ค่อยเลิศเลยมันแบบอืมเบลก็เลยเอาออกค่ะเอาออกเฮ็ดแบบอื่นเอามานอนลงจั่งซี้มันดูแบบว่าแผ่กระจายแผ่ไพศาลรอบจักรวาลเออเป็นไง <laughs> ความคิดเบลชนะเลิศบ่พอเอาใบตองมาเรียงล้อมกันแบบนี้มันก็สวยไปอีกแบบนะคะทุกคนค่ะพอเบลล้อมกันเสร็จเรียบร้อยมันเหมือนกงจักรมันเหมือนแบบว่าเป็นมงกุฎอีหยังประมาณนี้นะจินตนาการเบลเราก็ทำกระทงตามจินตนาการเลยนะทุกคนแล้วก็ทำไอ้แหลมๆเนี่ยเขาเรียกอะไรไม่รู้แล้วก็เอามาตั้งให้มันเป็นคือแบบกงจักรดอกบัวเออมันก็สิสวยไปปะเด้เออเราก็เลิศอยู่เด้เราก็พับใบตองเป็นอยู่นะทุกคนเราก็รื้อฟื้นการงานอาชีพของเราที่ว่าเราเคยร่ำเรียนมานะนึกอยู่นานว่าเขาพับใบตองเนี่ยเขาพับกันยังไงหมุนไปหมุนมาทำไปทำมาเออมันได้ว่ะทุกคนเราก็แบบมีแบบว่าอ่าความเป็นผู้หญิงอยู่ในสายเลือดอยู่สักนิดหนึ่งเนาะพับใบตองก็กระดังแก๊กแก๊กแก๊กบางอันก็แตกบ้างบางอันก็แบบว่าไม่เท่ากันบ้างอะไรอย่างนี้ <laughs> แต่เราก็ทำนะทุกคนถึงมันจะไม่สวยแต่ว่าใจเราสวยอะไรก็เลิศอยู่แล้วแหละทุกคนว่าไหมปักดอกไม้เข้าไปนี่อารมณ์อร่วยเข้าไปนี่ยังไงก็เลิศอยู่แล้ว <laughs> เด็กๆเขาก็เลิกโรงเรียนมานะคะวันนี้เบลซื้อไก่ทอดมาให้เด็กๆนะคะกินกับข้าวเนาะเขาก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยเขาก็ไปนั่ง enjoy เล่นกันปกติพี่จริงก็ชอบเล่นอยู่ในบ้านนะทุกคนส่วนน้องนางก็จะติดเบลสักหน่อยบางครั้งก็วิ่งไปเล่นกับพี่บางครั้งก็เดินมาหาเบลเนาะแต่วันนี้ก็เบลนั่งอยู่ข้างนอกเปิดพัดลมอ่ะเขาก็จะมานั่งด้วยเบลซื้อสีที่มันเป็นสีน้ำกับพู่กันนะทุกคนเมื่อคืนเล่นกันไปแล้วก็เลยเหลืออยู่แค่นี้แหละเหลืออยู่ประมาณนี้น้องอนาก็เลยมานั่งเล่นอยู่คนเดียวคุณเอาหอดเสียเสียดโอ้เบลไม่เห็นเลยนะนี่เพิ่งจะมาเห็นนะทุกคนสีก็หมดแล้วแหละว่าจะซื้อมาให้เด็กๆเล่นอีกอยู่เขาชอบกันมากเลยอนนาได้ระบายสีกับพู่กันนะเขาแบบโอ้ยไม่สวยจังเลยแม่ชอบมากเลยเอาสีนั้นผสมสีนี้เอาสีนี้ผสมสีนั้นก็ถูกใจเด็กๆเนาะได้ทำงานแบบศิลปะได้แบบว่ามือไม้อะไรเงี้ยได้ฝึกได้กำหมัดมือเนาะเขาก็ชอบเนาะเด็กๆเนาะเราก็ตั้งฐานใบตองเสร็จเรียบร้อยนะทุกคนเราก็มาหาดอกไม้กันดีกว่าเฮาบ่ซื้อเด้อค่ะทุกคนค่ะเราเป็นงานที่ประหยัดมากแล้วก็เราเน้นสวยงามดอกไม้ที่มีอยู่ในบ้านดอกกุหลาบสองดอกนั่นแหละแล้วก็อันที่ซื้อมาใหม่จัดไปเลยค่ะได้สีแดงกับสีชมพูสีขาว ลอยกระทงปีแรกครับใช่ไหมลูก
สิบห้าค่ำ
สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดใช่ไหมคะ
ได้ห้า ได้
อ่าเดี๋ยวมามาจะพาไปลอยกระทงอืม
เดือนสิบเอ็ดเหรอ อ๋อสิบสอง
เดือนสิบเอ็ดครับ
สิบสอง
สิบสองแล้วเหรอ อันนี้ของมาม่าของมาม่าสวยไหม
ใช่ ผู้เขียนบนหน้ากระดาษแล้วเดือนยังไม่ได้สิบเอ็ดสิบสองก็ สีชมพูเหรอ
เออบอกว่าของมาม่าหอมมากเลยของมาม่ามีดอกกุหลาบ
อุ้ยหอมของหนูหอมไหม
หอมไหม <laughs> นั่นแหละลูกดาวเรืองก็จะรุ่งเรืองไงลูก
แม่แม่จะทำวันลอยกระทงตรงไหน
ไม่รู้เดี๋ยวจะพาไปลอยอยู่
ปวดคอได้ไหม
โอ้ยไกลเกิน แถวโรงเรียนของน้องอนากับพี่อดินอ่ะมันจะมีสระน้ำอยู่ใหญ่ๆที่ว่ามันเป็นสวนสาธารณะที่เบลพาเด็กๆไปนอนอยู่ตรงนั้นน่ะนั่นแหละเขาจัดงานกันใหญ่มากคนเยอะมากอดินน่ะอยากไปตรงนั้นหลานๆเบลก็อยากไปตรงนั้นแต่ว่ามันไกลมันไกลบ้านเรามากกว่าจะไปจะกลับเนาะทุกคนก็ลอยอยู่ใกล้ๆบ้านเรานี่แหละในสระหมู่บ้านที่เบลว่านั่นแหละทุกคนเบลก็ทำกระทงเสร็จเรียบร้อยปักดอกบงดอกไม้แบบ เป็นสวนดอกไม้ไปเลยค่ะของพี่อดินอ่ะปักไม่สวยเท่าไหร่เบลก็เลยเอามาปักให้ใหม่แล้วก็ปักธูปให้ใหม่เนาะทุกคนก็นิดหน่อยว่าเป็นอย่างหลักก็ตกแต่งเพราะว่าพี่อดินมีการบ้านด้วยเพราะว่าคุณครูบอกว่าการบ้านของเด็กๆวันนี้ก็จะเป็นการไปร่วมงานลอยกระทงของแต่ละพื้นที่ที่เราอยู่นะคะแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาในรายกลุ่มนะทุกคนก็จะเป็นการบ้านของพี่อดินนั่นเองเบลก็พาเด็กๆแต่งตัวอะไรอาบน้ำอาบท่ากินข้าวเสร็จเรียบร้อยก็มาที่บ้านพี่เตยเนาะเพราะว่าพี่เตยจะพาขับรถไปที่สระน้ำด้วยไปด้วยกันกับครอบครัวนี่แหละทุกคนพี่เตยบอกว่าให้ตัดเล็บของเราเนี่ยใส่เข้าไปในกระทงของตัวเองด้วยเบลก็เลยตัดเล็บให้เด็กๆเนาะตัดให้พี่อดินก่อนอ่าไม่ได้ตัดเล็บให้ลูกโดนเล็บลูกกันยาวๆตัดไปเลยจ้ะสิบนิ้ว <laughs> สิบนิ้วไปเลยลูกตัดไปเลยเขาแบบตัดแบบว่าสิ่งไม่ดีให้ลอยไปกับน้ำให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาเราอะไรแบบนี้มันก็จะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะตอนลอยกระทงก็จะเป็นอย่างนี้เนาะของพี่อดินตัดเสร็จแล้วก็ตัดให้น้องอนาด้วยนะคะทุกคนค่ะกระทงของใครของมันถือเอาเราก็มาถึงสถานที่ลอยกระทงแล้วนะคะทุกคนค่ะก็จะมีไฟหลากสีสวยงามแล้วก็จะมีอ่าทำที่ให้เราเดินไปด้วยนะเขาจะเอาไม้ไผ่มาวางแล้วก็ให้เราเดินไปตรงน้ำได้จะลอยได้ง่ายขึ้นนะทุกคนทำไว้หลายมุมมากทางอบตเขาก็จัดให้เราแบบนี้เนาะเบลก็ไม่ได้มีคู่ไปลอยกระทงกับใครเนาะก็มาลอยน้ำญาติพี่น้องน้ำเอื่อยน้ำอายน้ำลูกน้ำหลานนี่แหละค่ะเพราะว่าเท่าแล้วเนาะก็จะไปหาคู่เพิ่มกะโอ้ยคือเมียแท้เนาะคันหาบ่ดีจักสิเอามาเฮ็ดหยังคือว่าล่ะอย่าเอามาเด้อเอาแต่เงินมากับพ่อแม่คงคาเอ้ย
เอามันหายแล้ว
นี่ขอหน่อย
ว่างก่อนว่างก่อน
เออ เดี๋ยวจุดให้ใหม่
ไปอดิน ไอที่จับมือมันก่อนนะจับมือมันก่อนนะเออ
เออ เอาค่อยวางลง
โอ้
เออวิดนะ
ดินลอยกระทงปีแรกลูก
เอามือสอดข้างล่างสิ
เออปล่อยปล่อยเลยลูก เออบายบาย
อ่าขวักน้ำทีนี้ดินขวักน้ำลูก
เออบายบาย
อ่า น้องยิ้มมาลอยกระทงก่อนลูกหนูมาลอยกับอังนาก็ได้อ่ะไปทางนาหาลอยไป
หนูเป็นคนจับซะให้น้องอันนี้
โอ้ยลอยกับผัวก่อน
พอแล้วพอแล้วมาถอยออกมา
สาเหตุกระทง
นับตังอดินถอยออกมาก่อน
เออที่รัก
คุณน่ะซุ่มมีครูโอ้กูขี้เดียดได้ปะ
ขี้เกียจเหมือนกัน
เฮ้ยเราอยู่กับพี่ตังอ่ะ
อดินหลบเร็วอดิน
โอ้ย อดินนี่รักพี่ตังจังเลย
หลบเร็ว
เกาะพี่ตังไม่ไปไหนเลย
นี่
มือช้อนข้างล่าง
โอเค
อ่าอังนามือจับพี่ยิ้มลูก
อานาเจือบ จับพี่ยิ้มไว้
อ่ากวักน้ำเหมือนพี่ยิ้มกวักน้ำกวักน้ำพาน้องกวักน้ำ
กรอกน้ำก่อนนะ ของมันคือเป็นจังซั่นวะ
มันจมเหรอ
บ่มันว่างแห้ง
โอเคอ่ะกวักน้ำทีลูก อ่ะทุจ้าด้วยทุจ้าแม่คงคาด้วย อย่ากวักแรง โอเคไปทางนู้นก็ได้
ร่วมงานทางเทศบาลบ้าง ส่วนหนึ่งก็ร่วมงานอยู่ที่ทางอบตสังแห่ของเรานะครับ แล้วก็ทุกปีนะครับทางสภาวัฒนธรรม ขององค์การบริหารส่วนตำบลกุดแห่
อังนะขยับมานี่ก่อนลูก
ก็ได้จัด บุญประเพณีตรงนี้ขึ้นมาช่วง หัวค่ำนะครับจากที่พระพิธีแดงและเป็นประธานมาทางสภาวัฒนธรรมก็ได้ทำพิธีขอขมา
พี่ตังเห็นบ่
แม่ทัพคงคา นะครับการทำพิธีขอขมาแม่ทัพคงคาซึ่ง หนองน้ำแห่งนี้ชื่อว่าหนองน้ำ
ได้
ขอขมา ถือว่าเป็นหนองน้ำของ ขององค์การบริหารส่วนตำบลกุดแห่ในเขตของอบตของเรา
ไปสิตก
ก็เลยใช้สถานตรงนี้นะครับในการจัดงานประเพณี ลอยกระทงในปีนี้นะครับ แต่ว่าช่วง หลังจากพิธีเปิดก็จะเป็นการแสดงของนักเรียนของโรงเรียนบ้านป่าแดงงามของศูนย์พัฒนาเด็กนะครับท่าป่าแดงงามแล้วก็ของกลุ่มแม่บ้าน และลูกๆหลานที่มาร่วมแสดงตรงนี้นะครับช่วงต่อจากนี้ก็จะเป็นนาทีที่รอคอยของ ท่านผู้ชมที่จะได้ชมการประกวดนางนพมาศวงเล็บว่าจำลอง นะครับปีนี้ เนื่องจากท่านคณะท่านนายกหลังจากที่ท่านได้ตัดสิน กระทงไปแล้วท่านก็มานั่งตัดสินกระดูกนักเรียนท่านนพมาศจำลองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอเชิญครับท่าน คุณปริญญาโสภาศรีครับท่านหัวหน้าสำนักงาน
นู่นดูมามาทำอะไร
องค์การบริหารส่วนตำบลกุดแห่ครับ ท่านที่สองครับคุณครูพัชราบุญตาครับ
กินไหมข้าวจี่
คุณครูชำนาญการศูนย์พัฒนาเด็ก
เอาไหมเอาไหม
องค์การบริหารส่วนตำบลกุดแห่ครับ
จะเอาอะไร
ท่านที่สามครับคุณครู
จะเอาอะไร
โยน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 
รัศมีเชื้ออุ่นครับ คุณครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านป่าแดงครับ
อยากเอาอันนี้
จะเอาอะไร
ท่านที่สี่ครับคุณหมอวรารัตน์
ลอยกระทงเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกคนค่ะเราก็จะมีของขายมากมายมีอาหารการกินเนาะทุกคนเราก็เลือกสรรกันกินได้เลยพบปะสังสรรค์ผู้คนเนาะเดี๋ยวเบลพาทุกคนมาดูกระทงที่เขาทำประกวดกันนะคะ ในหมู่บ้านอะไรเงี้ยของแต่ละหมู่บ้านใครได้ที่หนึ่งที่สองอะไรก็ว่าไปสวยงามเนาะป้าอันบักใหญ่เลยกระทงนะคงจะเอาต้นกล้วยมาต่อกันอย่างหลายเลยค่ะเออมีแต่อันงามๆเนาะบรรยากาศแถวหมู่บ้านเบลก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้เบลก็ลาทุกคนเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สวัสดีค่ะ